ยานางนี่เอาเข้มข้นหรือบ่ข้น เฮ็ดแล้วเบิดแล้วว่าทั้งบน รอแต่ยานางนี่บ่ ปาดติโท อาบน้ำยังลูก
อ้าวมันใช่เสียงามแต่ว่า
อาบน้ำยัง
เออใส่เสียงามเด้อ
โอ้ยใส่เสื้องามสิเป็นขี้ไก่อีกแล้วเนาะ
ขี้เป็ดเก็บขี้ไก่ เอา ห่อหมกหุ่นบ่ดีบ่มาห่อนี่เนาะ คุณเด้อหมกเก้าห่อ
เอาได้บ่ฮ้อนวะอยู่หั่น บ่ฮ้อนวะ
นี่มันแดดฮ้อนมาเลยเด้อล่ะ เอาให้ดิ
เอาโดนปานนั้นวะ
เอา
ตาแต่อย่านั่งซั่นบ่
เออขาแต่นั่งอย่างเดียว
พ่อบ่
อันนี้ออกมา น้ำบ่ใครขุนเลย น้ำบ่ใครเขียว น้ำบ่ขุนน้ำบ่เขียว
ใส่เบิดหน่อย
น้ำขันบ่เขียว
ฮะเจ้าเขียวอ้อยเนาะ เขียวอยู่พอละซ้ำนี่
น้ำเขียว
หมูฟักแล้วบ่
ฟักแล้วใส่แล้ว
เฮ็ดหมกหน่อไม้ครับผม หมกหน่อไม้ใส่หมู มื้อนี้โดย เชฟเวิร์น <laughs> เชฟเวิร์นเป็นผู้ปรุงเครื่องแซ่บๆนัวๆปลาร้าขิงตู้ใส่เบิดแล้วบ่
ใส่เบิดแล้ว
มันเบิ่งจนสมอยู่ผักก็ใส่ตรงนี้นี่
ผักก็ใส่ตอนห่อหมดแล้วเนาะ
เห็นบ่ล่ะ เห็นบ่เห็นบ่ ชิมอีกต่างหาก ผักล้างยัง ล้างบ่ เนี่ย ใบมะกรูดข้าในกระเป๋าข่อยพี่ตัว
ไม่ใส่หยังใบมะกรูด
เอาบ่ได้ปะ
บ่
เอา
เอาบ่ใส่ใบมะกรูด มันออก
เอาแต่แกงก็ยังใส่เห็นดิ
บ่ใส่แกงใส่บ่เอาบ่ใส่อันนี้มันออกกินบ่แม่นอันนั้นบ่แม่น ขั่วเนื้อบ่แม่นอันนั้นต้มปลา
บ่ใส่เห็นบ่
เออบ่ใส่บ่ใส่ ปลาเด้อ ห่างไฟนิดหน่อยอ่ะ เดี๋ยวไปถ่ายตอนที่ห่อ
สูตรนาเวิร์นเพิ่นบอกว่าเฮ็ดจั่งใดก่อเอิ้นหยังก่อล้วนบ่
ล้วน มันล้วนก่อน
ล้วนตั้งไฟครับเอาตั้งไฟล้วนก่อนว่าซั่นว่า
ค่อยไปห่อหมก
ให้มันสีแข็งๆบ่
เออแข็งๆค่อยไปห่อหมก
จักแล้วยาสอยเห็นแต่ปรุงเครื่องแล้วยังแรงแกก็ห่อโลดเดะล่ะ
เฮาบ่ฮู้ว่าเดี๋ยวเฮาล้วนเฮาบ่ฮู้หรอกว่ามันสิพออันใดขาดอันใดเนี่ย
บ่
ข้าวเหนียวสิพอบ่พอเฮาก็ฮู้แล้วนี่ล่ะตอนที่เฮาล้วนนี่ล่ะ
ได้ก็ไปเถอะว่าแต่มันแซ่บๆล้วนแล้วเราก็ใส่ผักใส่หยังห่อเลยบ่บัดนี้
เออแซ่บอยู่แล้ว เออใส่ผักห่อแล้วก็ใส่ผักอันไปตู
โอเคโอเคจัดไป
เด้อนี่หมกหน่อไม้เด้อเด้อ เบิ่งเนี่ยนี่แซ่บบ่นี่นัวบ่นี่ตากินตาอยากบ่นี่นี่หมกหน่อไม้นี่ จังแซ่บจังนัวเลยนี่
เอาเฮ็ดให้แซ่บมันก็แซ่บตัว
เออ
เนาะ ของอร่อย
นี่มันยังสดสวยเลยนี่
เอาเลยมาหางานกินดู
หมก
ธรรมดาคน
หวานบ่
หน่อไม้
บ่ได้กินง่ายเด้อ
เออ
มันขี้เกียจขี้คร้านเฮ็ดนี่ล่ะ
เห็นบ่หมกหน่อไม้เป็นแบบใดนี่
คนขี้คร้านขี้เกียจเฮ็ดก็บ่ได้กินง่ายว่าล่ะ
แล้วสิ
ไหวบ่หนูนั่นน่ะ
มาตัดเอง กระต่าย กระต่ายมีบ่อยู่กว่า
นี่มันอยู่หรอกไปทางไหนล่ะ
เอาเก้าอี้ โอ้ยฟางไปทางไหนมาฟางเอ้ย มาเก็บขยะขยะไอ้นี่ลูกมีแต่ขยะถุงขนมขนมเลยนี่โอ้ยออกกล้องมีแต่ขยะแต่อยากอายเขาเนี่ย
โอ้
บ้านนี้บ่หกแท้
บ่เก็บเลย
บ้านอะไรนี่วะ
เฮ็ดแต่เที่ยบ่เก็บกันเนาะ
ไปบอกน้องลูกไอ้ไปบอกเอ้ยลูกป้าอันบ่เด้ง
มันเอาของมาเล่นมากินนะ
บ้านอะไรนี่
ว่า
จะกองลงกองลงขวดยังวะ
เดี๋ยวมันแบบบอนไฟบอกกัน
ไปบอกเอ้ยมาเก็บขยะด้วยลูกไป
ไปบอกบอนไฟบอก
ไปเร็ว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 
เอามีกระต่ายมาให้ยายนึงเด้อกระต่ายตัด แจ๊บ เลยหั่นกระต่ายเดี๋ยวว่าสิเฮ็ดอันนี้ให้กินลูก
ยังก่อวังหันลืมใส่ไฟตู้
เออ เมียเธอตัว
คุณนั่นเจ้าย่อมผมว่าคือจอแต่เจ้าเนี่ย
อืม
เออก็ว่าคุณยอมหัวไกลๆยอมผม
ย่อมหัวมันจอดีแท้ดิ ผู้ใดแหละลืมใส่ไฟตู้ย่าซ้อย
นี่ยายสวยยังวะ
ไม่หยังดอกบ่แสบบ่แสบแต่น้ำไฟตู้ดอกนะแม่เนาะ
มันก็หอมตัวละ โอ้ยยายสวย
เอาแต่มึงใส่ในหันกูก็ลืมแนมไปจ้ะ
ก็ถูกแล้ววะแม่
สุกแล้ว
ถูกแล้วก็สิได้เอาออกเอาไม้ใส่
สุกก็ออกเอาออกเอาไม้ใส่
สุกแล้วนะเจ้าแกะเบิ่งยังแกะเบิ่งแล้วบ่
สุกแกะเบิ่งแล้วสุกแล้ว
ห่อนนะห่อนนะห่อนนะ ห่อนเด้ห่อนเด้ เดี๋ยวบ่าวกึ่มสิแกะให้เบิ่งจักหมกหนึ่งเด้อครับเด้ออันที่สุกก่อนนี่ละ ยังบ่เบิดเดี๋ยวหนึ่งอีก น้ำแห้งบ่ล่ะ
เอาน้ำใส่ กูน้ำใส่ทีเดียว
น้ำใส่อีกบ่
ใส่เนาะ
หลายอยู่เด้ล่ะ
หลายก็แห้ง
พอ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 
หลายก็แห้ง เอาใส่ให้ ถึง
คือบ่ลง
แล้วเนาะ
ลงหรอกลงบ่ล่ะ กดฟังกัน ลงยัง เบิดบ่ล่ะ
เบิดเหลืออีก
แบ่งกันกินไป ตัว ฝาปิด
อันนี้ก็พอดีก็ใส่เขาไปเลย
เออได้ทีหนึ่งเขาน้ำพอดี
หน่อยมันได้กินได้ยาก
หาหมองนั่งกินแซ่บๆบัดนี้ ตากอากาศ เห็นบ่ เดี๋ยวสิแกะให้เบิ่งก่อนยั่วๆเอา นี่ว่าบกเขือเทศ นี่ครับเห็นบ่เห็นบ่ หมกหน่อไม้สูตรหลายคน
นั่นนั่นนั่น นั่น
ไม่ต้องเอาออกจากใบตองหรอกนะครับเนาะ เห็นบ่ น้ำลายแตกเห็นไหมล่ะไปแล้วก็ได้ อย่ามาสนเด้อไก่เอ้ย ไก่เอ้ยอย่ามาสนเด้อ
เฮ้ย
ฮะ
เมื่อน่ะไปยัง
ให้เราไปแล้ว
ฮะ
ให้พื้นไปแล้วสามหมก
มันเป็นไงสวย
น่าใส่เดี๋ยวมามือแรง
เดี๋ยว
เหยียบมันยังล่ะ ครับครับ แบบดู ว่าเนี่ย สงสัยถือหมกที่ว่าย่าใส่ไปได้ใส่อันไปตู <laughs> ไม่มีไปตู
มันบอกเราใส่น้ำกันเนาะ
แซ่บครับผม หน่อไม้ปลาเอามาต้มเฮ็ดหมกสดๆแซ่บครับ อำลำอำลำ ตอนนี้คำยังไง มะเขือเทศยำโป๊ะ
รอดเอานั่น
แมงวันก็หลายหลาย วันบ่หลายปานนี้ที่บ่าวกึมว่ามากับอัน จักแม่นบ่แม่นสิหาว่าเขาเนาะ <laughs> แต่ว่าบ่าวกึมก็คิดว่านะเนาะครับเนาะ มากับอัน ขี้ไก่ที่เขาเอามาใส่ปลาอ้อยนะครับ อยู่แถวข้างบ้านแต่ว่าก็ไกลอยู่ดอกอยู่นอกหมู่บ้านอยู่ดอก เพราะว่าบางหันแมงวันบ่หลายปานนี้นะ ก็มีส่วนเนาะครับเนาะ เพราะว่าขี้ไก่ขี้เป็ด มันเหม็น มันนำผ้าแมงวันแมงวันถือกินเหม็นกินหยังก็สิ อยู่ทางไกลทางใดก็สิอพยพมา ประมาณนั้นเนาะครับเนาะคิดเองเลยเองแต่ว่าแม่นก็ขอโทษขออภัยนะครับเด้อ
อ่านี่มาเอาอัน ใส่มาเทไว้ป้าอ้อยอยู่ ขาย บุกอ้อย
แซ่บครับ
อิหยัง
หอมกินกับไส้ มากินกับไส้หลายๆ มกกับมกกัน ทั่วไปสูตรธรรมดาเฮาเนาะครับเนาะ หน่อไม้ต้มแล้วก็ คั้นน้ำจะนางเครื่องกงเครื่องแกงเฮาตำที่สำคัญใหญ่ขาดขิงกระชายเนาะครับเนาะกับเมนูหน่อไม้ที่ถือกันครับ แล้วเครื่องแกงเฮาก็คลุกเข้า ใส่น้ำปลาแดกปลาร้าลงไป แป้งนัวน้ำปลาปรุงรสซีมเบิ่งเนาะครับเนาะ แล้วที่นี่ก็ ข้าวเบื่อครับ ข้าวเบื่อกับข้าวเหนียวเฮาตำเนาะคลุกเข้าใส่ส่วนผสมลงไปเลยถ้าบ่มีก็ใส่แป้งข้าวเหนียวก็ได้ครับ หลังจากเสร็จแล้ว แต่ว่าสูตรนั้นน้าเวิร์นที่แกเฮ็ดนี่แกเอาไปลวนน้ำเนาะครับเนาะคล้ายๆเอาไป ต้มไปคั่วก่อนนั่นแหละให้มันโอรั่วแล้วเฮาชิมรสว่าซั่นว่าเพิ่นว่าแต่ว่าสูตรยาซอยกับบ่าวกึมเฮ็ดนี่สิ ปรุงเครื่องหยังเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วก็สินั้นเลยครับสิห่อเลยนะห่อแล้วก็นึ่งเนาะครับเนาะแต่ว่าก็แซ่บคือกันนะครับคำใหญ่ๆนะ
จอบเบิ่งเลย อ่ะ อ่ะเร็ว
หลายๆมีผัก
มันได้รสชาติบ่หู
ผักนี่ปกติที่ถือกันกับเมนูหน่อไม้ มีหยังเนี่ย ก็มี ต้นขิงกระชาย ขิงแข้งนะครับเนาะ คือกัน
นี่ร้อนเลยมันว่า
ยังอีก ผักมีสี่ใบทั่วไปก็ แซ่บเหมือนกันเนาะครับเนาะ แซ่บแซ่บแซ่บ เมื่อไรกี่กุ้ยกี่โมงนะครับเด้อ อาหารอีสานบ้านนอกของหน้าเฮา พ่อแม่ปู่ย่าตายายบรรพบุรุษพาให้อยากให้กินมากนะครับเนาะ แหม จวบเนาะแมงวัน วัฒนธรรมการกิน
คือโก้มาจะเคยเหี่ยกว่า
แซ่บครับผม
กินบ่ได้ เลยกู
ไม่หากินง่ายนะครับ โดยเฉพาะฤดูนี่ น้ำแรงนะครับเนาะ คนอีสานนอนเว้นในบ้านไม่ได้กินหรอก หมดป้าหมดดงคือบ่าวกึ่มนี่ได้กิน แซ่บอีกต่างหาก ทำยังไงครับ เอาละตำหนิเนาะครับเนาะ บ่าวกึ่มกติขอตัว ลาไปส่ำนี้นะครับเด้อคลิปนี้ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้บ่าวกึ่มนะครับ กดติดตาม Subscribe กดไลค์กดแชร์ที่สำคัญกดกระดิ่งนำครับเพื่อบ่พลาดทุกการอัปโหลดคลิปใหม่ของบ่าวกึ่ม คลิปนี้บ่าวกึ่มลาไปส่ำนี้นะครับเด้อเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบาย กินให้เบิดหมกนี้พอดีแหละ แซ่บๆ